วันนี้ค่ะก็มีเรื่องเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ เรื่องของที่ฟ้าได้ไปไปเช็คค่ะในข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินซีนะคะที่ทาผิวหน้านะคะ ก็วิตามินซีตอนนี้ โหแบบ จะบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ที่ถ้าใครไม่ไม่แบบไม่ไปแบบ ค้นหาข้อมูลเหมือนฟ้าก็จะคิดว่าวิตามินซีก็ทั่วไปเราก็ อ่ะซื้อ product หรือเซรั่มนะคะบำรุงผิวที่เขียนว่ามีวิตามินซีก็จบนะคะ จริงๆมันมากกว่านั้นค่ะ บางครั้งหลายคนแพ้วิตามินซีนะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฟ้าเคยเจอเคสเพื่อนฟ้าที่อยู่ๆก็ เหมือนพอบอกว่ามีส่วนผสมของวิตามินซี เฮ้ยแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องมามาแนะนำเพราะว่า ไม่สามารถใช้วิตามินซีได้เลยเพราะว่าแพ้ ตอนนี้นะคะเรามีวิตามินซีที่เป็นนวัตกรรม เหมาะเหมาะมากเลยค่ะสำหรับผิวแพ้ง่าย คือไม่ต้องไปกังวลแบบถ้าเจอวิตามินซีปั๊บตกใจไม่ซื้อเลย วางเลยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ อยากให้ลอง test แล้วก็วิเคราะห์กันใหม่ว่าวิตามินซีที่เรากำลังมองหานั้น หรืออาจจะแบบพอพูดเรื่องผลัดเซลล์ผิว เจอคำว่าวิตามินซีวางเงี้ยอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่ง ให้เราดูว่าวิตามินซีนั้นเขียนว่า นะคะ วี ซี ไอ พี หรือเปล่า ชื่อเต็มนะคะ มันมีค่ะ แล้วก็ยาวค่ะ แต่ว่าฟ้าขอพูดชื่อย่อให้เพื่อนๆไป search หานะคะ ตัวย่อคือ วี ซี ไอ พี ค่ะ วี ซี ไอ พี นั้นเป็นวิตามินซีที่จริงๆก็เป็นตัวที่นำมาเหมือนกับเป็นนวัตกรรมที่ทำมาจากนวัตกรรมเก่าก็คือ ascorbic acid นะคะที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบัน แต่ วี ซี ไอ พี นั้น เป็นรูปแบบวิตามินซี in oil ที่ทำให้ เหมือนผิวหน้าเราเนี่ยได้วิตามินซีที่เข้มข้น เพราะว่ามันเสถียรกว่านะคะ เสถียรกว่าเราก็สามารถเนี่ยใช้แล้วหน้ากระจ่างใสได้เร็ว แถมนะคะตอนนี้เนี่ยโดสที่ใส่ไปนะคะ ส่วนใหญ่ท้องตลาดก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ค่อยเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ค่ะฟ้าก็เลยแนะนำ นะคะ วี ซี ไอ พี ที่ใส่ max แบบ max คือ maximum เต็มที่โดส สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หน้าใสนะคะเนี่ยค่ะเหมือนที่ฟ้าแบบเนี่ยค่ะหน้าฉ่ำวาวนะคะ หน้าใสมากเพราะว่านี่ค่ะของ Sandi Ritta ค่ะตัวนี้เลยนะคะ ใส่วิตามินซีนะคะ วี ซี ไอ พี ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยบอกเลยค่ะว่าเป็นนวัตกรรมที่ สำหรับนะคะต้องพูดว่าไม่แพ้ง่ายสำหรับคนที่แบบ เหมือนต้องการดูแลการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยน ทารอบดวงตาได้ด้วยค่ะตอนนี้นะคะ ก็แนะนำค่ะกับ Sandi Ritta นะคะเนี่ยค่ะวิตามินซีเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์